เสิร์ฟความอร่อยถึงโต๊ะกันเลยนะครับ นี่นะฮะ โอ้โห เพื่อนๆ น่าทานมากเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาทานพร้อมๆ กันเลยนะครับ นี่ของผม สั่งกันมาเต็มโต๊ะนะฮะ มีทั้งเกาเหลา มีทั้งหมู เนื้อ แล้วก็มีแห้งและก็น้ำด้วย โอ้โห กินกันให้เต็มที่กันไปเลย นี่ ดูนะฮะ นี่เป็นเกาเหลาเนื้อ น่าทานมาก น่าทานมาก นี่เรามาดู อันนี้เป็นหมู เส้นเล็กหมู ผมสั่งเส้นเล็กหมูมา แล้วก็อะไรเอ่ย อันนี้เป็นเส้นไวไวแห้ง โอ้โห ไวไวแห้งนี่อร่อยมากครับ เป็นต้นตำรับเลยนะ ของไวไว นี่ส่วนบนโต๊ะก็มีเครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงก็ใช้ของดีทั้งนั้นเลย นี่น้ำปลา มีแคบหมูด้วย ดูน้ำส้มนะฮะ นี่น้ำส้ม น้ำส้มเขาทำได้ดีมากเลย น้ำส้มทำได้ดีมากนะครับ แล้วยิ่งพริกครับ นี่คุณดูนะฮะ พริกขั่ว หอมนี่ ตักขึ้นมายังกลิ่นหอมหอมเลยนะครับ ส่วนน้ำตาลก็จะใส่ขวดไว้อย่างเงี้ย อันนี้ป้องกันได้เยอะเลย ชิดมาก บนโต๊ะมีอะไรอีกนะครับ มีนี่ขนมถ้วย นี่ขนมถ้วย เดี๋ยวต้องกินขนมถ้วยด้วย เอาละ นอกจากนั้นนะครับ ทีเด็ดเลยนะครับ น้ำในเหยือก นี่น้ำในเหยือกนะครับ น้ำในเหยือกจะเป็นน้ำใบเตย ที่ผมมากินร้านเนี้ยนะครับ ผมชอบกินน้ำใบเตยมาก มันหอม หอมมาก ชื่นใจ อ่ะ มาลุยกันเลยดีกว่าครับ